สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Around You รู้รอบรั้วมศวใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วินาทีครับ และตอนนี้ครับเราอยู่ในช่วงเทศกาลที่ทั้งโลกต่างรอคอยนั่นคือ แอล จี บี ที หรือว่า Pride Month นั่นเองครับ แน่นอนครับว่ามศว ของเราก็ร่วมขับเคลื่อนด้วยเช่นกันกับงาน SWU Happy Pride Month ซึ่งปีนี้นะครับมีทั้งร่วมเสวนา มีทั้งออกบูธออกร้าน และมีกิจกรรมสนุกๆอีกมากมายเลย แต่จะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามข้างในกันเลยครับ ไปถามความรู้สึกจากผู้ร่วมงานกันดีกว่าว่าเขามีความรู้สึกอย่างไรกับงานในวันนี้ครับ
ชื่อเล่นชื่อซูซี่ค่ะ จากคณะศิลปกรรมศาสตร์ รู้สึกว่ามอเนี่ยค่อนข้างที่จะเปิดรับมากขึ้น แล้วก็รู้สึกดีใจมากค่ะที่มอแบบเปิดกว้างแบบนี้จริง ๆ เพราะว่าเราก็อยากที่จะใส่ชุดตามที่เราอยากจะใส่อะไรแบบนี้ไม่ต้องมาเพ่งเล็งที่เราจะต้องแบบใส่ตามเพศกำเนิดหรืออะไรเงี้ยแล้วพอมอมีกิจกรรมอย่างเงี้ยยิ่งทำให้รู้เลยว่ามอสนับสนุนพวกเราจริงๆค่ะภูมิใจในมอจริงๆค่ะ ที่แบบมีเรื่องนี้เกิดขึ้น
ชื่อปอครับ
ชื่อโต้งครับ
ชื่อบูมครับ
เพศอะไรก็แล้วแต่นะครับ คือแบบก็สามารถเป็นเพื่อนกันได้นะครับ
เพศแบบเท่าเทียมกัน ครับ
ผมก็มีเพื่อนเหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้มีความเดือดร้อนอะไรก็มีเป็นสีสันให้กันครับผม
ศิษย์เก่ามศวนะคะ คณะมนุษยศาสตร์ รู้สึกว่า happy มากเลยค่ะ ดีใจอ่ะที่ทุกคนให้ความสำคัญกับความเท่าเทียม ความหลากหลายอ่ะคือเห็นได้ชัดเลยว่าปีนี้ยิ่งใหญ่อลังการเป็นปีแรกอ่ะแล้วภูมิใจมาก
แล้วรู้สึกชอบกิจกรรมไหนในวันนี้บ้างครับ
ชอบเป็นพาเหรดค่ะ เพราะว่าทุกคนมาจัดเต็มมาก หลากหลายมาก สวยงามทุกคนค่ะ เราก็คือคนเท่าๆกันเหมือนเหมือนกัน ความสวยงามมีได้ทุกเพศค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับกับงาน SWU Happy Pride Month ในวันนี้ แน่นอนครับว่าทุกคนเต็มอิ่มทั้งความสุขความสนุกบนความหลากหลายและความเท่าเทียมสำหรับวันนี้นะครับหมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ